สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะก็กลับมากับพี่อีกครั้งในเกม Escape Dungeon Bobby นั่นเอง หรือว่าการหลบหนีอยู่ในคุกใต้ดิน หรือเปล่าไม่รู้นะ เราจะมาเอาชีวิตรอดในคุกใต้ดินกันน้องๆ สำรวจ ปะ ไปกันดีกว่า ฮึบ ลองตกอันนี้ดีไหม ฮึบ ไอ้หนามนี้โดนไม่ได้นะน้องๆ โดนละตุย เมื่อกี้โดนไปนิดนึง ไป ใครเคยเล่นเกมนี้แล้วบ้าง คอมเมนต์มาคุยกับพี่ได้นะคะ ไป ก่อนหน้านี้พี่เล่นมาแล้วนะ 2-3 รอบอะ วันนี้เป็นไรไม่รู้ เดี๋ยวเน็ตหลุดเน็ตหลุด เกมมันโอเคอยู่นะ ก็เลยมาทำคลิปให้น้องๆดู ใครเคยเล่นเกมนี้จบแล้วบ้าง เฮ้ย เฮ้ย ชอบฉากมันสวยดีนะ อะไรอ่ะ นี่คืออะไรน้องๆ มันคืออะไร ข้าวโพดหรือเปล่า ไม่น่าใช่ ไอ้สีขาวๆนี้โดนไม่ได้นะ ตุยนะ กระโดดแล้วดูดีๆนะ ใครเล่นน่ะ ระวังตุยนะ พี่ตุยมาหลายรอบแล้วตรงเนี้ย ไป วันนี้มีเพื่อนๆด้วยนะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย ไปไปไป ไปไปไปวิ่ง อ้า หยุดยา เอ้ย เกือบ <laughs> แล้วเมื่อกี้น้องๆ ทุกคนพี่เกือบตุยแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย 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 เอ้ย รอด ไปกันต่อเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ ตกอะไรอะ <laughs> ทางมีให้เดินตั้งเยอะมาตก โอ้ย จะบ้าตุย ไป พอแกเดินตามฉันมาสิ หูเดินช้าเหลือเกิน เดี๋ยวจะนำให้ เป็นผู้บุกเบิกให้ เราจะรอดจากถ้ำนี้ไปด้วยกัน ไม่ใช่ เราจะรอดจากทุกนี้ไปด้วยกัน ไป ตามฉันมา ฉันจะเป็นคนนำให้เอง เฮ้ย นี่มันคือห้องอะไรเนี่ย เฮ้ย วาร์ปไปอีกห้องเลย <laughs> กระโดดข้ามกำแพงเลยนะ อ้าว โอ้โห อยากนำ โห เดี๋ยวแซง แซงก่อน แซง นี่ อย่ามานำฉันสิ เฮ้ย นี่มันคืออะไร อุ้ย มันโดดไปแล้ว อ่ะ ตามมันไป โอ้โห ห้าวเหลือเกินในคนข้างหน้า มันไม่ดูเลย มันกระโดดเลยนะ แสดงว่าเล่นมาหลายรอบแล้ว อันนี้พี่ยังไม่มาถึงตรงนี้เลยนะ เพิ่งมาถึงตรงนี้ครั้งแรก เฮ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วทุกคน ไป ฉากสวยอ่ะ ถ้าฉันตกลงไปตูดฉันไหม้แน่ โอ้ย มันคืออะไรเนี่ย ไปสำรวจกันเถอะ ยุ้ย อุ๊ยอุ๊ย ตามมาตามมา อุ๊ยเมื่อกี้มันมีอะไรผ่านอ้าย ว่าแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้ ระวังเด้ ไปไอ้นั่นตามไอ้นั่นเร็วมากเลยอะ <laughs> หัวแดงอะ รีบเกิน เฮ้ยลง <laughs> กระโดดลง <laughs> บอกแล้วอย่ารีบเจ้าอะรีบเกิน มันน่าจะตายได้จนเปอร์เซ็นต์หมดหรือเปล่าเหลือ 48% หรือเปล่า ไม่เคยเล่นนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เคยเล่นแต่ไม่เคยมาไกลเท่านี้เคยเล่นมาแล้ว 2-3 รอบอะก่อนจะมาอัดคลิปเนี่ย เอ้ย ไปเข้าอุโมงค์ อุ้ย เฮ้ย ระวัง เฮ้ยอะไรสีเขียวๆเมื่อกี้ ใครเห็นบ้างเฮ้ย เฮ้ยมีเรือด้วย มีที่พายไหมเนี่ยพายได้ไหมเนี่ย โอ้โห ด่านนี้กระโดดง่ายนะ ไปชุบชุบ อ้าวเพื่อนๆน้องๆไปไหนแล้วไอ้สองตัวเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ หรือมันนำเราไปแล้ววะไอ้หัวแดงอะ เหมือนงูเลยไอ้ลวดหนามเนี่ย งูหรือกระบองเพชร เฮ้ยร้อนร้อนอ๋อร้อนตูด โอ้ยร้อนขา โอ้ยรีบไปดีกว่า ตกไปของตูดไหมฉันไปก่อนแล้วอันนี้ไงมาแล้วหัวแดงมาฉันรอเองมา ฉันรอเองฉันเหงาเอามันนำอีกแล้ว ทุกคนดูดิมันชอบนำพี่อ่ะอ้าวเห็นไหมบอกแล้วอย่าใจร้อนหูเอ้ยใจร้อนก็ตกไหมแล้ว พี่บอกแล้วให้รอพี่หู น้องก็ใจร้อนว่ะหัวแดงมาด้วยกันมาเดินตามมา มานั่นนำอีกแล้วโอ้บอกให้ตามพี่ ร้อน ตาย แผดเผาเหลือเกิน โอ้ยร้อนเท้าร้อนเท้าร้อนเท้า ไปรีบไปจากตรงนี้ดีกว่า ไปไม่ทันมันแล้วมันนำไปไกลแล้ว ไอ้นี่มันรีบด้วยหัวแดง หัวแดงหรือหัวชมพูติดอีกแล้วตรงนี้อีกแล้วแผดเผา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ชอบตายตรงเดิมซ้ำๆไม่รู้เป็นไร งืดงืดงืด ใจเย็นใจเย็น ฉันผ่านแล้วจ้าตรงนี้อึบ เฮ้ยเจอมันแล้วเจอมันแล้วหัวแดงเจอแล้ว อ้าวอ้าวโดนอะไรอ่ะ เอ้าโดนอะไรตาย เฮ้ยอ๋อมันหล่นทับเมื่อกี้ อ๋อต้องรอมันขึ้นก่อนแล้วค่อยเดินนะน้องๆ <laughs> ไม่รอดอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
ไฟตก
เฮ้ยตายอีกแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้ยากไงทุกคนแต่ทำไมพี่ตายตรงนี้3 รอบแล้วไม่รู้ นี่มันก็รีบจังเลย ขึ้นไปสิ เกือบ รอก่อนรอ I wake you I wake you yeah ไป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  เฮ้ย ผ่านแล้วผ่านตรงนี้แล้ว มา ก็มีแต่เราสองคนเท่านั้นนะไอหัวแดง ตามเองก็ได้มา ชอบนำเหลือเกิน ไปเดินไปเลย นำไปเลย เฮ้ย ข้านำแล้วกัน โดดช้า ไม่ทันใจ ฮึบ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  เฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยท่อนอะไรเนี่ย อ๋อรอก่อนรอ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  ไปไป รอรอ ไป รอรอ ใจเย็น คุยกับตัวเองน้องๆ <laughs> ไป อุ้ยอันนี้มันเป็นเลเซอร์เซนเซอร์เลเซอร์อะไรสักอย่างฮึบ ฮึบ อุ้ย ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอดเว้ยรอดเว้ย หัวแดงน่าจะไม่รอดนะ เพราะมันห้าวเหลือเกิน แหม อุ้ย เฮ้ยข้าจะรอดจากตรงนี้หรือไม่อุ้ยง่ายว่ะน้องเบว่ะโห ระดับพี่เจอแค่นี้โคตรเบเลย วิอะไรอยู่ข้างหลังตัวอะไรเนี่ย <laughs> ตัวอะไรวะ นี่เจอเพื่อนๆแล้วเย่ไปฉันนำไปเร็วเร็วตามมา มันใกล้จะจบยังเนี่ยทุกคนมันใกล้จะถึงไอ้นี่ยังเนี่ย มาไกลแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ใกล้แล้วมาอ้าย ตกอีกแล้วตกอีกแล้ว เหมือนเบ้าชดสิงโตเลยตรงเนี้ย <laughs> เอา จึงอะจึงไป เอาไม่มีใครตามมาสักคน กระโดด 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 เอา ง่ายเกิน อ้าว <laughs> โมปุ๊บตุยเลย <laughs> เอา ปึ๊บกระโดดตรงนี้ดีกว่าไม่ตุย พี่ฉลาดปะล่ะ ไป มันคืออะไร ขอดูที่ดีโอ้โห โดนไปเละเลยน้องอืด อืด อืด จะรอดบ่ รอดบ่ เอ้ยรอดน้องๆเป็นไง เฮ้ยไม่มีอะไรฉุดพี่อยู่แล้วตอนนี้ <laughs> โม้ที่ไหลตุยทุกที อุ้ย ห้ามโม้ละทีนี้ผมห้ามโม้แล้วครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่าบอกมันมาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยอ่ะเฮ้ยเดินได้เดินได้เดินได้ อันนี้เดินมุดได้ มันมุดได้บอ ไป เฮ้ยเฮ้ย หุย มันรอเวลาเร็วเฮ้ย เอาดิเอาดิ โดนอะไรอ่ะ เอาไม่โดนไม่โดนไม่โดนตกใจหมด อ้าว ทำไมเป็นอะไรตกตรงนี้ตลอดเลย หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วตกแต่ตรงเนี้ย เป็นอะไร อ๋อ ตัวอันนี้โอเคอันสุดท้าย มันเป็นภาพลวงตาน้องๆเราต้องดูที่ใต้ล่างมันว่าและทำไมตกบ่อย ฮึบ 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 ไม่มีรถอะไรผ่านแล้วใช่ไหม นี่ กระโดด มันน่าจะ ใกล้ถึงได้แล้วมั้งไกลมากเลยเนี่ย มาไกลมากเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเขียนว่าอะไร ถึงแล้วทุกคน ถึงเส้นชัยแล้วทุกคน ใช่ไหม Please write the game more coming soon ถึงแล้วทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ กดติดตามติดตามติดตามให้พี่ด้วยนะ กดไลค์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 รัวๆเลยนะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ดูคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย